ดาวพฤหัสมหาอุจทำนายดวงชะตา สิบสอง ลัคนาราศี ดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความสำเร็จสติปัญญาและโชคลาภในขณะที่ราศีกรกฎเป็นเรือนเกษตรของพระจันทร์ซึ่งหมายถึงจินตนาการและการปรับตัวเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวความสุขและสุขภาพจิตใจ การโคจรของดาวพฤหัสในราศีกรกฎถือเป็นตำแหน่งมหาอุจถือเป็นจุดให้คุณสูงสุดของดาวพฤหัสส่งผลให้พลังงานด้านบวกของดาวพฤหัสเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเปรียบเสมือนการได้ดาวแห่งปัญญาและความสำเร็จมาอยู่บนฐานที่มั่นคงและอุดมสมบูรณ์ ตามคำกลอนทางโหราศาสตร์กล่าวไว้เกี่ยวกับดาวพฤหัสได้ตำแหน่งมหาอุจว่า มหาอุจพฤหัสสวัสดีจะมั่งมียศศักดิ์เป็นหลักฐาน ทั้งช้างม้าข้าคนพลคารเป็นอาจารย์วิชาปัญญาดี ดาวพฤหัสตำแหน่งมหาอุจให้คุณสูงสุดส่งผลดีต่อทุกราศีในหลากหลายด้านแตกต่างกันไปโดยผลของดาวพฤหัสบดีมหาอุจต่อคนทั้งสิบสองลัคนาราศีมีดังนี้ ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ สิบห้า มกราคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนู ดาวพฤหัสบดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูมีความหมายถึงตัวตนครอบครัวทรัพย์สินของคนลัคนาราศีธนู ส่วนตำแหน่งราศีกรกฎถือเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพการพลัดพรากอุบัติเหตุการจากเป็นหรือจากตาย ดาวตัวแทนผู้ใหญ่ตกตำแหน่งมรณะต้องระวังการเกิดอุบัติเหตุการล้มป่วยการพลัดพรากของบุคคลภายในครอบครัวญาติผู้ใหญ่ภายในบ้านหรือผู้ใหญ่ที่คนลัคนาราศีธนูให้ความเคารพ นอกจากญาติผู้ใหญ่แล้วแม้แต่ตัวของคนลัคนาราศีธนูเองก็มีโอกาสล้มป่วยอ่อนเพลีย สุขภาพไม่แข็งแรงระวังการเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยการพลัดพรากจากคนรัก ไม่ว่าจะเป็นการจากเป็นหรือจากตาย ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพของตัวเองและญาติผู้ใหญ่ภายในบ้าน ควรพากันไปตรวจสุขภาพเช็คร่างกายหากเริ่มป่วยเล็กน้อยก็ไม่ควรไว้วางใจควรพบแพทย์หลายๆท่านเนื่องจากดาวพฤหัสบดียังหมายถึงการแพทย์การรักษาโรคเข้าสู่ตำแหน่งมรณะอาจหมายถึงการวินิจฉัยหรือการรักษาผิดโรคจึงควรรอบคอบและปรึกษาแพทย์หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญให้ดี นอกจากนี้คนลัคนาราศีสิงห์ควรระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยที่จะทำให้ตัวเองหรือคนในบ้านบาดเจ็บหรือไม่เช่นนั้นคุณจะมีเหตุการณ์ที่ต้องเดินทางไกลอยู่ห่างจากครอบครัวเป็นการชั่วคราวด้วยภาระหน้าที่ทางการเงินเช่นต้องไปเรียนหรือทำงานต่างจังหวัดหรือต้องย้ายออกจากบ้านที่มีสมาชิกครอบครัวหลายคนไปอยู่ด้วยตัวเองคนเดียว นอกจากเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุที่ต้องระมัดระวังแล้วต้องเตือนคนลัคนาราศีธนูให้ระวังเรื่องการสูญเสียเสียหายของทรัพย์สินการมีภัยพิบัติ ไฟไหม้น้ำท่วมอุบัติเหตุทำให้บ้านทรัพย์สินยานพาหนะของคุณเสียหาย แนะนำว่าควรวางแผนทำประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุประกันภัยทรัพย์สินและควรมีความรอบคอบในการใช้งานยานพาหนะหรืออุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านระวังไฟฟ้าลัดวงจรอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านเสียหายบ้านเรือนถึงคราวต้องซ่อมแซม คุณมีเกณฑ์เสียเงินไปกับการซ่อมแซมบ้านอาคารทรัพย์สินยานพาหนะที่จะเกิดเสียหายระวังการถูกขโมยการสูญเสียของทรัพย์สิน ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวต้องระวังการจากเป็นจากตายของสมาชิกภายในบ้านอาจมีการย้ายออกจากบ้านหรือมีการสูญเสียของญาติผู้ใหญ่หรือตัวคุณหรือญาติอาจล้มป่วยหนักต้องจากบ้านไปรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือมีการเดินทางไปโรงพยาบาลบ่อยครั้ง ในด้านการงานมีโอกาสที่คนลัคนาราศีธนูจะพลัดพรากจากเจ้านายหรือผู้ใหญ่ที่ให้ความเคารพหรือถูกโยกย้ายให้ไปทำงานในสถานที่ห่างไกลถูกย้ายไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศระวังการทำงานมากจนล้มป่วย ในด้านจิตใจคนลัคนาราศีธนูจะมีเรื่องทำให้จิตตกต้องระมัดระวังความคิดในเชิงลบความเครียดความกดดันที่เกิดจากความคิดภายในใจของตัวเองครอบครัวมีโอกาสแตกแยกขัดแย้งเกิดความไม่เข้าใจกันต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ให้มาก สำหรับคำแนะนำในการทำบุญเสริมดวงชะตาสำหรับคนลัคนาราศีธนูควรทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลหรือบริจาคเลือดบริจาคโลงศพเพื่อลดความรุนแรงจากตำแหน่งดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งมรณะ ฟังคำทำนายจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง วีอาร์ ดี ดูดวงกันด้วยนะคะ